ขอมาที่ ดิไอคอน ก่อนเพราะว่าเป็นที่จับตามองนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งวันนี้นะคะที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะคะก็มีการเปิดให้ญาติเขาเยี่ยมได้นะคะสำหรับผู้ต้องหาหญิงนั่นเองค่ะซึ่งรวมถึงผู้ต้องหาหญิงในคดี
อืม อืม
ดิไอคอน กรุ๊ป เนี่ยทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันมีบอสปันบอสสวยบอสโซดาบอสจอยบอสมินบอสแม่หญิงบอสอูมี่
ครับ ใช่ครับ
เจ็ดบอสเนาะ
อืม
นะคะเพราะว่า
ก็หลังจากผู้ต้องขังเนี่ยคดีดิไอคอนกรุ๊ปทั้งเจ็ดคนนี้นะฮะเข้าแดนกักโรคมาแล้วถึงห้าวันนะฮะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันแรกที่เป็นมีการเปิดให้ญาติเข้าเยี่ยมผู้ต้องขัง
ค่ะ อืม เรียก
กลุ่มบอสหญิงได้อืม
ใช่โดยที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเรียกว่าปักหลักอยู่ตรงนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าที่ทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยเราได้สังเกตเห็นคุณแม่และคุณเคเคลเวนนะคะแฟนของคุณมินพีชญามารอเยี่ยมตั้งแต่ตอนรอบ
อืม ครับ
สิบโมงเช้าค่ะ
อืม
นะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีญาติของบอสสวย
อืม
เดินออกมาจากทัณฑสถานหญิงกลางเป็นกลุ่มๆนะประมาณ สี่ถึงห้า คนนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ได้มีการพูดคุยกับคุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผู้อำนวยการกองทัณฑวิทยารักษาการแทนผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางนะคะในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ก็เปิดเผยว่าหลังจากที่กลุ่มบอสหญิงคดีดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยกักโรคครบ ห้า วัน ก็จะย้ายทั้งหมดค่ะไปที่แดนควบคุมระหว่างพิจารณาคดีเพราะยังถือว่าเป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีนะคะ
อืม ครับโดยวันนี้เนี่ยเปิดให้ญาติเข้าเยี่ยมได้ในวันแรกนะครับก็มีญาติสามคนติดต่อเข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขังนะครับบอสหญิงดิไอคอนกรุ๊ปนะครับแต่ขอไม่ระบุว่าเป็นญาติใครเพราะจะกระทบกับสิทธิ์ของผู้ต้องขังนะครับโดยมีคนที่ติดต่อเข้ามาเยี่ยมเนี่ยเป็นคนใกล้ชิด
ใช
นะ
่
ส่วนเรื่องสภาพจิตใจไหม
ส่วน นั่นน่ะสิก็คือ
เออของผู้ต้องขังเนี่ยบอสหญิงดิไอคอนกรุ๊ปทุกท่านเนี่ยนะฮะยังไม่มีสิ่งใดต้องเฝ้าระวังนะครับแต่ว่าอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งสุขภาพของผู้ต้องขังหญิงในคดีนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ค่ะ อืม ยังไม่ได้สูงอายุไง
อืมอ่ามีแค่บางคนที่อาจจะต้องพบแพทย์ด้วยอาการเล็กน้อยเช่นแบบมีตาแห้งมีไข้บ้างอืม
อืม นะคะอาจจะนอนไม่หลับเงี้ยเนาะเออเป็นไปได้นะคะส่วนคุณมินพีชญาเนี่ยนะคะไม่มีการร้องขออะไรเป็นพิเศษค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถปรับตัวได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกับปกติทั้งหมดนะเพราะการเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยต้องใช้เวลาปรับตัวค่ะทีนี้ทางทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยนะคะมีการให้เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำเรื่องของการใช้ชีวิตในเรือนจำ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
การปรับตัวซึ่งก็จะมีพี่เลี้ยงนะคะที่เป็นผู้ต้องขังเช่นเดียวกันเนี่ยในการประกบดูแลผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีค่ะ
ครับ
เมื่ออยู่ในแดนนะคะก็จะมีทั้งอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำคอยดูแลเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
อืม
ซึ่ง
ซึ่งการดูแลเนี่ยต้องหาผู้ต้องหาระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยคือบอสทั้งเจ็ดคนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยสามารถยังไว้ผมยาวได้นะเพียงแต่ว่าต้องมัดรวบให้มันดูเรียบร้อยเข้าไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่นะคะะไปฟังเสียงคุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธุ์กันค่ะ
อืม
ค่ะหลังจากการกักโรคครบห้าวันน่ะนะคะเราก็จะเอาน้องๆทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่แดนระหว่างพิจารณาคดีเพราะว่าทุกคนยังเป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีแยกไว้ส่วนสุขภาพใจเนี่ยคิดว่าไม่มีอะไรที่น่าเฝ้าระวังยังเหมือนเหมือนเดิมแต่ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักพักหนึ่งนะคะสุขภาพกายก็ยังมีออกมาพบแพทย์ ด้วยการเจ็บป่วยทั่วไปค่ะเช่นตาแห้งขอน้ำตาเทียมค่ะมีไข้เล็กๆน้อยๆค่ะ
ในส่วนของของคุณมินเนี้ยค่ะภาวะความเครียดตั้งแต่เราเข้ามาวันแรกจนถึงวันนี้เราเห็นไหมว่าแบบเออมีความเครียดน้อยลงบ้างไหมหรือว่า
อืม อืม
ยังมีการร้องขออะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
อ่าไม่มีการร้องขออะไรเป็นพิเศษค่ะส่วนเรื่องความเครียดคิดว่าปรับตัวได้ดีขึ้นค่ะแต่ยังไม่ถึงขนาดปกติมากนะคะเพราะว่าการเข้ามาอยู่เรือนจำก็ต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะอย่างน้องๆเนี่ยก็อาจจะให้แยกกันอยู่เพื่อจะได้ support จิตใจกันด้วยนะคะแต่คงไม่ได้อยู่รวมกันทั้งหมดนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องการจัดกิจกรรมในเรือนจำเนี่ยคงยังไม่ให้ทำมากเพราะว่าน้องเขาทุกคนจะได้มีเวลาในการต่อสู้คดีเพราะเป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีค่ะ
อืมทนายก็สามารถเข้าเยี่ยมได้ช่วงเวลาไหนยังไงบ้างคะ
ทนายสามารถเยี่ยมได้ทุกวันค่ะโดยทางเราเนี่ยไม่จำกัดเวลาเช่นเข้ามาคุยแล้วยังต้องคุยต่อเราก็จะต่อเวลาให้ค่ะเยี่ยมได้ทุกวันค่ะ
แล้วอย่างวันนี้ค่ะทางญาติของตัวผู้ต้องหาฝั่งหญิงเองเนี่ยมีใครประสานเข้ามาเยี่ยมบ้างไหมคะ
อ่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่เห็นมีทั้งหมดสามคนนะคะแต่ขออนุญาตไม่ไม่แจ้งว่าเป็นใครค่ะ
อืม เป็นพ่อแม่หรือเป็นแฟนหรือว่าเป็น
ส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดค่ะ
แล้วทางฝั่งชายมีใครที่ต้องกังวลหรือว่าอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คือคือหลายคนก็จะสงสัยเห็นในโซเชียลถามกันเยอะอ้าวแล้วทำไมอย่างอย่างน้องใบเตยน้องพิกกี้ถึงตัดผมอ่ามีสงสัยกันนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากสภาพความเป็นอยู่ข้างใน
ครับ อืม เออ ครับ
ด้วยจำนวนคนที่เยอะด้วยการคือคือด้วยน้ำที่มีจำกัด
อืม อ๋อ เวลาอาบน้ำ อะไรเงี้ยแม่
ใช่คือจะไม่มีคือคือมันไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนอย่างที่อยู่บ้าน
เราไม่ได้เปิด shower ใช่ไหม?
เออ shower ปรับปล่อยฉ่ำแล้วก็สระผมสองรอบใส่
ครับ
conditioner อะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ
มันทำอย่างนั้นไม่ได้
อ๋อ ก็คือก็ต้องจำกัด
อ่า คือต้องเข้าใจว่า ในกรุงเทพมหานครนะ
ครับ
จะมีเอ่อในในที่คุมขังเนี่ยนะคะในที่คุมขังเนี่ยมีหลายที่สำหรับผู้ชาย
อืม ครับ
แต่ผู้หญิงมีที่เดียวค่ะ
อ๋อ
คือทัณฑสถานหญิงกลางดังนั้นคนเป็นเป็นหมื่นหมื่นคนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพันคนเนี่ย <coughs> ที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นผู้หญิงอ่ะมารวมอยู่ที่เดียวกันคือทัณฑสถานหญิงกลาง
ครับ
ค่อนข้างแออัด
อ๋อ
ค่อนข้างแออัด
อืม
นะดังนั้นก็เลยก็เลยเอ่อจำเป็นที่หลายคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คือเพื่อความสะดวกสบาย
แล้วเวลาอาบน้ำ อาบน้ำนี่เวลาผมเปียกนี่มีไดร์เป่าผม อะไรงี้ไหมแม่?
ไม่ไม่มี
ไม่มีเหรอ?
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ขนาดนั้นแต่ก็
ไม่ทราบ
แต่ก็แต่ก็ไม่มีเวลาแหละเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นตารางเวลา
เออๆ อ๋อครับ
เอ่อเอ่อในในในโซนนี้โซนนี้อาบน้ำช่วงนี้โซนนี้อาบน้ำช่วงนี้ก็สลับกันไป
ก็คืออยู่ที่ อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าในในในของการดูแลตัวเองอ่ะคือถ้าผมสั้นมันก็สะดวกมันแห้งง่าย
เออก็กับตัวเองอะเนาะ
เออ แค่แค่นั้นแหละ
อืมครับ
นะคะทีนี้มาดูดูทางฝั่งบอสผู้ชายของ ดิไอคอน Group ทั้ง สิบเอ็ด คนบ้างกันนะคะคุณผู้ชมค่ะถูกควบคุมอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ ตอนนี้ยังไม่ครบกำหนดกักโรคหลายคนสงสัยว่าเพราะอะไร
ครับ อืม
นะคะเนื่องจากบอสพอเนี่ยเขาเข้ามาเรือนจำที่หลังค่ะถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะคือบอสพอเนี่ยถูกนำตัวไปกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางไปฝากขังที่ศาลเป็นคนสุดท้ายเพื่ออยากให้การเพิ่มเติมดังนั้นทำให้ผู้ต้องขังชายต้องกักโรคเพิ่มอีกหนึ่งวันตามกำหนดซึ่งสามารถเข้าเยี่ยมได้จริงๆนะตามกำหนดนี่ก็คือ ยี่สิบสาม ตุลาคมคือวันพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้เป็นวันปิยมหาราชวันหยุดราชการถูกไหม
อืม
ก็เลยผลัดไปค่ะเป็นเข้าเยี่ยมวันแรกได้คือ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ
ใช่ครับ ส่วนที่มีกระแสข่าวออกมาทำนองว่าคุณกันกันตถาวรผู้ต้องขังคดีดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยมีอาการน่าเป็นห่วงมากเลย จนต้องขอพบแพทย์กลางดึกนั้นนะฮะ นายปราโมททองศรีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทันทวิทยานะครับ รักษาการรักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพยืนยัน ว่าข่าวกันป่วยเนี่ยไม่เป็นความจริงนะ คุณกันเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่น่าเป็นห่วง อยู่ในระหว่างการปรับตัว และก็ไม่มีการพบแพทย์กลางดึกอย่างที่เป็นข่าวออกมานะครับ
ค่ะรวม
รวมทั้งเออที่มีข่าวว่าคุณกันเนี่ยกินไข่พะโล้ได้เพียงคำเดียวแล้วต้องคายออกมา
ค่ะ เออ คำเดียวแล้วคายเออจริงไหมจริงไหม
เออเราอ่านแล้วก็เราก็ อึ้งเหมือนกันนะเขาบอกว่าเอ๊ะ
เออเออเออ
อันนี้ไม่เป็นความจริง
โอ้แต่คือเราเข้าใจได้นะเข้าไปแรกๆอาจจะเครียด
เออ เออ
ก็เป็นไปได้คือไม่ใช่ว่ากินไม่ได้แต่หมายถึงอาจจะเครียดเกินหรือเปล่าก็เป็นไปได้แต่ทางเอ่อทัณฑสถานนะคะก็คือในส่วนของของของคุณปราโมททองศรียืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะสำหรับเรื่องนี้ส่วนเรื่องคดีนะคะยังไม่มีการยื่นขอประกันตัวอีกครั้งรวมทั้งยังไม่มีเจ้าหน้าที่สคบหรือตำรวจบกปคบเนี่ยนะคะประสานที่จะเข้ามาในเรือนจำเพื่อสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคุณผู้ชม
ครับ อืม ครับ อ่า อืม ครับผม
แต่สำหรับการเข้าเยี่ยมเนี่ยนะคะของทนายความสามารถดำเนินการได้ทุกวันไม่จำกัดเวลาในการพูดคุยเพราะเกี่ยวกับการสู้คดีต้องเข้าใจว่าเขาคือคือผู้ถูกคุมขังเท่านั้น
ครับ อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ที่ถูกตัดสินแล้วนึกภาพออกใช่ไหมคะคือเขามีสิทธิ์ที่จะสู้คดีดังนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะคุยกับทนายได้เยอะมากๆเลยนะคะส่วนการเยี่ยมญาติของบรรดาบอสหญิงสามารถเข้าเยี่ยมได้แค่วันละหนึ่งครั้ง
ครับ ครับ ครับ
ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทำไมต้องได้แค่นั้นคุณผู้ชมต้องเข้าใจ
อืม
ไม่ใช่แค่กลุ่มบอสเท่านั้นที่อยากเจอญาติคนอื่นๆที่อยู่ในนั้นก็อยากเจอ
อ่าใช่
นะคะก็ต้องสลับสลับกันหรือจองเยี่ยมญาติทางออนไลน์ผ่านทาง video conference ได้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ
ครับ
ตนได้รับรายงานว่าวันนี้มีญาติทั้งหมดสามรายเนาะติดต่อเข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขังแต่ตนไม่อนุญาตแจ้งรายละเอียดเพราะอันนี้เกี่ยวกับบุคคลใกล้ชิดข้อมูลส่วนตัวของผู้ผู้ต้องขังเท่านั้นเองนะคะ
อืม ครับ ส่วนเรื่องการเปิดบัญชีฝากออมทรัพย์ของผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีเนี่ย ส่วนใหญ่บรรดาบอสชายและบอสหญิงเนี่ยมีการเปิดแล้วนะ ซึ่งจำนวนเงินที่ฝากเข้าภายในบัญชีเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ที่ได้สัมภาษณ์เบนเลสซิ่งนะ
ครับ
ว่ามีตังเพื่ออะไรใช้อะไร
อ่า
คือคือก็ต้องเข้าใจว่าคนที่เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมีความเป็นอยู่และฐานะที่แตกต่างกัน
อืมใช่
นะคะหลายคนเนี่ยเข้าไปเขารู้แหละชะตากรรมคือเขาถูกตัดสินคดีแล้ว
ครับ
แต่เขาก็อยากจะมีรายได้มีเงินเก็บบ้างหรือมีมีค่าใช้จ่ายไว้อยากซื้ออะไรพิเศษอะ
อืม อืม เช่น
แชมพูสบู่ มันซื้อได้มันซื้อได้มันซื้อได้
เออมีมีขายอยู่ในนั้นใช่ไหมกาแฟมีไหม
มีอ่ะแบบ
มาม่ามีไหม
มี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 
นม
ได้ได้ได้คืออยากกินอะไรพิเศษไง
ครับ อืม
เขาสิ่งที่เขาทำก็คือใครบ้านใครมีฐานะสมมติบ้านน้องเบนมีฐานะฉันก็จะแบบอ่ะจ้างซักผ้า
ครับ อา ก็ไม่ต้องทำเองได้
อ่าใช่อะไรอย่างนี้เป็นต้นจ้างซักผ้าจ้างนู่นจ้างนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนช่วยดูแลให้พี่ๆเลี้ยงเรียกว่าบรรดาพี่เลี้ยง
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะเขาก็เป็นถือว่าดูดูแลกันไป
เออ ก็อำนวยความสะดวกตามฐานะที่จะสามารถทำได้ครับ
ใช่หรือว่าหมื่นในเงินหมื่นห้านั้นก็เอาไปซื้อขนมซื้ออาหารเพิ่มเติมอยากซื้ออะไรกินเนี่ยก็
อืม
สามารถซื้อได้
ครับ
นะคะ